สำบายดีพี่น้อง พ่อยุทธแม่ติ่งเข้ามาบ้าน
วันแรกนะครับ
ว่าสิมาส่ง
เรานะครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่
หมู่บ้านและชุมชนของพวกเราได้ศึกษาหารือกัน
จั่งสิเดินทาง มันบ่ไกลพี่น้อง ประมาณ 30 โลนี่แหละ
นะครับ
ห่างจากบ้านพ่อยุทธแม่ติ่งประมาณ 30 โล
เราเพื่อจะได้นำมาทอดถวายนะครับ ที่วัดบ้านแท่นของพวกเราสำหรับวันนี้
เอามาก็สิถือใส่ บ่ไผ่ ไปพี่น้อง เข้าบ้านให้แม่นซุมอยู่เฮียนว่าถ่ากินข้าวบ่นะพ่อลุง <laughs> นี่แม่นกินแล้วบุ ถ่าโดนแล้ว
ขอบคุณอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณบอสโจตัวนี้ก็ได้
พ่อยุทธซื้อไว้นี่ พ่อยุทธซื้อที่เพิ่นไว้เพิ่นขายพี่น้อง
มื้อเรียน เรียนอยู่โศกพารา
ขอบคุณพ่อลูกคู่บุญ ถ้าบ่มีพ่อลูกคู่บุญก็บ่มีมื้อนี้
นี่ผู้ใดขายที่ใส่พ่อยุทธซื้อไปเบิดเลยเด้
คันบ่แพง
บ่แพง ก็ย้อนผู้ใดก็ย้อนอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ ย้อนบ้านสาวน้อย บ้านแม่สุภาพ นี่บ้านแม่ครู
ก็เพราะบอสโจ
ไปใส่บุญแม่ครูไปใส่บุญ อันแวะบ้าน
เดี๋ยวนี้ ก็มื้อนี้แหละจ้า แวะบ้านซื่อๆ อยู่บอนระบือ
เอา มาแต่เฮือนผู้สาวสกลนครน่ะ เอาเบิ่งผู้เฒ่าติ
มีแต่เพลงเถอะ
เพลงเนาะ ก็สิรู้จักว่าหา ได้ที่บ่ลงของผมนะเนาะ ยังเป่า ที่พม่าน
โอ้ งามแต่ว่า
ผ้าม่านแท้ แล้วพอดี เด็กน้อยที่ใส่ ฮะ
ไปใส่ซะเบิด ไปไหนหมด ว้าย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ผู้ใดดีเด้ ผู้ใดดีเด้ เฮ้ย ผู้ใดดีเด้
โอ้ย
ผู้ใดดีเด้ ผู้ใดดี ผู้ใดดีเด้ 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 มานี่ ใครอยู่นี่ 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 มานี่ มานี่ ใครอยู่มานี่
เออ
ใครอยู่มานี่ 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 ผู้ใดบ่มาเล่นนำอีพ่อ สิบ่ซื้อหัวอาหารให้มัน แม่นบ่
สิบ่ให้เงินมันไปซื้อขนม
บ่ให้เงินมันไปซื้อขนม แม่นบ่ ใครเห็นมานี่ มานี่ มานี่ พุ้น มันสิจ้องตั้งแต่เข้าห้อง
เออ เปิดให้มันเข้าไปนะ
เปิดให้มันเข้าไปนะ
มันจะเข้าไป เข้าไป ไปเอาอันนี้กินเขามา พ่อลูกกินข้าวแล้วบ่
มันกินข้าวไปไหนเลยมันเลย เลย
ฮะ นอนเซย
อยู่เป็นสาวเรียบร้อยแต่เป็นสาวเรียบร้อย
เอ้ย เอ้ย ตาคือเป็นตาย้าน
เป็นสาวเรียบร้อย จะเป็นสาวที่เรียบร้อยมากค่ะ นี่คือวิธีการต้อนรับของเพิ่นของเปียว
โอ้ย สายตาเพิ่น
ดีใจเลยเพิ่นยิ้ม
ยิ้มไหม
ก็เปียวก็จะนอนก็จะยิ้ม ถ้าพ่อแม่มาก็นางก็จะยิ้มแบบนี้ แล้วก็นอนทำเป็นนอนลอยๆ สักหน่อย
ไปเถอะ ไปเอา มาหาข้าวกิน
ไปลูกหาแล้วกินดีกว่า เข้าไป
ยายพูดลุกไปนี่ ตาเอ๋ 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 เพิ่นนอนยิ้ม โอ้ย เพิ่นนอนยิ้ม โอ้ย นอนยิ้มบ่นั่น โอ้ย นอนยิ้ม มันนอนยิ้ม
ไป
ไป ไป เอ้า เอ้า เอ้า
สวัสดีค่ะ
จะพูดให้
มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ พากันเฮ็ดหยัง เอา
ได้บักลำ
กินบ่พอคือกัน
นั่งลงเลย มากินได้บักลำ
คั่วเลยบ่
แม่คั่วให้แต่หมอ
ว่าแล้วคั่วบ่ถึงได้
คั่วบ่กรอบ คือว่าคั่วใหม่พี่น่ะ
จังได้แม่ว่าเอาซำนี้ คั่วกับใหม่ นั่ง นั่งลง เร็วๆ เร็วๆ
เอาเถาถือก่อนไปเอาอันนี้มา
นั่งลงเวลาเร็วๆ
เขาพานอนห้องแอร์ติ
เมื่อเบิดมื้อ
เอ้ย
แต่ว่าบ่เข้าก็ชั่วโมง
ไหน
บ่ ลูกเด็ก มันบ่มีแนวกินเลยเนี่ย กินอีหยัง
แต่เนื้อเลยนะ บีเนื้อให้เพิ่นยำ ยำได้บ่นั่น
เนื้อทอดเหรอ
นี่อยู่ในถ้วย อยู่ในถ้วย มึงบ่ให้จับจะได้แต่บักอ้ายนั่น
เอาเร็วๆ เอา เอาเร็วๆ เร็ว
ได้เจ้ามาเต้นขี้คอเขาพุ้นเลย
บ่เอา เอาดูดิ เนี่ย ปะตัดแม่คือบ่เอา ยำได้บ่ มันหยาบ
น้ำลายเหนียวแล้วแม่เนี่ย
ถ้าจับบ่ได้
กัดบ่เป็นดอกนะว่า ตื่นมัน
กาแฟ
พี่ว่าแม่นี่เร็ว
ผู้เฒ่าไปไหนเถอะ
เป่า
เออ ข้างนอกเหรอ
ผู้เฒ่า
เอ้า
นั่นเหรอ
อันเฮือนพุ่นบ่
เป่าติดม่าน มันบุ้งเป่าติดม่าน
เพิ่นไปซื้อม่านมาติ
แม่น
ซื้อม่านใส่ตลาดนัด
บางสั่งให้ไปเบิ่งที่ละ
โอ้
จะสั่งบ่ ย่างไปเบิ่งมันงามบ่
มันสีบ่แจ้ง มันสีเทาๆ เลย
มันต้องเอาสี
บ่คือเฮาไปเบิ่งเองดอก
สีเขียว
แจ้งเนี่ย สีเขียวลายดอกไม้ดอกหยังไป
ซื้อเอาอยู่ร้านเฮานั่นมันได้เลือก
จังแจ้ง หาสีแจ้ง
ไปนอนในห้องแม่ คันว่าเจ้าของฮ้อน ไปลูกไป นอนในห้องเด้อ
เข้าแล้วบ่ ฟิว มึงบ่ลงกินแล้ว
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง มันเด็กๆ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง